ตอนนี้ผมก็มาบ้านหลังหนึ่งนะครับ ก็มาสำรวจดูไม่รู้ว่ามันเป็นบ้านของใครนะครับ ข้างบนมีไฟด้วยมีหน้าต่างให้เราปีนเข้าไปได้นะ ผมก็จะลองเข้าไปดูนะครับ ไปสำรวจ คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง ปีนขึ้นไปนะครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ข้างในมีอะไร อะไรแบบเฮ้ย นั่นคืออะไรอะ หุ่นเหรอ มันคือ what the fuck อะไรวะเนี่ย อย่าขยับนะมึง ไม่งั้นกูยิง ยิงแม่งเลย หลายๆนัด แจกให้ทั่วหน้า ช่วงนี้รวย เฮ้ย หันหลังมา ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันมี2ตัวแล้ววะ เฮ้ย มันต่อยเราเฮ้ย ชิบหายแล้วกูโดนแล้วกูเรียบร้อย เฮียแล้วกูจะออกไปยังไงเนี่ย มันตันทางเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลย อ่ะ ลองต่อยมันดู <laughs> เอา มา จับล็อกคอ เราใช้จังหวะนี้หนีดีกว่า ยังโคตรน่ากลัวเลย ออกไป ออกไป ออกไปจากที่นี่ ออกมาได้ป่า ออกมาได้ป่า ว้าย ไอ้มนุษย์หมูหมี เฮ้อ เดี๋ยวยิงแม่งเลย เฮียออกมันออกมาได้วะ เฮ้ย วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อน ตั้งหลัก ตั้งหลัก จะต้องเอาปืนยิงมัน เดี๋ยวมันวิ่งมาถึงเร็ว ตัวเราเร็วมาก เฮ้ย แม่งจะต่อย เฮ้ย มันมีมีดด้วยวะ มนุษย์หมูหมีพกมีด มึงโหดเกิน มา สวนสักหน่อย เฮ้ย ถือปืนไปได้เลยแม่งเร็วจัด ยิงแม่ง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนัดเดียวไม่ตายวะโดนหัวแล้วนะ แม่งอึดจัด สมกับเป็น มนุษย์หมูหมีนะครับ เลือดโคตรเยอะเลย เอาโมโลทอฟแล้วกัน มึงตายแน่รอบนี้ เอาวิ่งหนีอ่ะ เอาล้ม เอาตายละ เผาแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ตายซะเถอะมึง เฮีย เมื่อกี้ยิงตั้งหลายนัดไม่ตายอะ อะไรของมันวะเนี่ย อ่ะ เอาไปอีก ไดนาไมต์ให้แถม ระเบิดตุ้มกลายเป็นขี้แล้วนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับคลิปเมื่อกี้ที่ผมได้ทำนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าไอ้มนุษย์หมูหมีนั้นมันขยับได้ยังไงครับ เดี๋ยวผมจะบอกความลับนะครับ ที่ไม่เคยมีช่อง YouTube ช่องไหนเคยบอกนะครับ อย่างแรกเลยเราจะต้องโหลด mod Ambient Gang มาก่อนครับ Ambient Gang ก็คือมันจะเพิ่ม แก๊งเข้ามาในเกมนะครับ เมื่อแก๊งพวกนั้นเห็นเรามันก็จะมาหาเรื่องเรานะครับ ถ้าเราพูดดีๆกับมัน มันก็จะขับมาหนีไปนะครับ ก็ บวกกันได้นะครับ ก็อย่าลืมโหลด mod พื้นฐานกันด้วยนะครับ mod นี้มันจะมี NPC หลายตัวเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แก๊งอย่างเดียวนะ ก็มีหลายตัวนะครับ ซึ่งในภาพมันก็มีแค่นี้นะ เท่ๆ ก็เปลี่ยนโมเดล เหมือนเพิ่มโมเดลดัตเข้ามาด้วยหรือเปล่า เปลี่ยนโมเดลบิล โมเดลฮาเวีย ก็คุ้มอยู่นะ mod นี้หลายอย่างเลย แล้วก็ไปดูวิธีลงกันเลยนะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะ รูปหนังสือให้เรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีไฟล์1ไฟล์นะครับ แล้วก็ข้อมูลข้างในนะครับ เราก็ย้อนกลับมานะครับ ไปที่ตัวเกมหลัก LML แล้วก็ลากไอ้ตัวนี้มาไว้ใน LML นะครับ ผมก็ลงไปแล้วก็จะลงทับให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ continue ไปติ๊กถูกด้วยนะ ก็อย่าลืมไป refresh ใน mod manager กดมาที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ กด refresh รูปหมุนๆตรงนี้นะ กดกี่ครั้งก็ได้นะ เพื่อความแน่ใจแล้วก็มาที่ฟันเฟือง แล้วก็หาไฟล์เกมของเราให้เจอแล้วกด save นะครับ ก็ลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ mod Ambient Gang ผมก็ไม่ได้จะมาลงคอนเทนต์เกี่ยวกับ Ambient Gang หรอกนะครับ แต่ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมนุษย์หมูหมีนั่นมันขยับได้ยังไง ผมก็จะบอกวิธีนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในเกมกันก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ สถานที่ที่ผมมาตอนต้นเกมนะครับก็อยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆกับวานฮอนนะครับ ตรงนี้เลย ผมขึ้นเป็นรูปตัวมันนะ เพราะว่าผมกดสำรวจแล้วนะ ท่านผู้ชมก็รู้แล้วนะ วิธีการที่เราจะ spawn นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสูตรอมตะแป๊บหนึ่งนะ มันจะได้ไม่มีปัญหานะ แล้วก็ไม่อยากให้ ตัวตัวเอง มีสิ่งสกปรกเวลาล้มลงนะ ให้มันสะอาดตลอด clean pet โอเค เดี๋ยวเราสั่งมาให้อยู่เฉยๆก่อนนะ กด X เราสามารถเป็นมันได้ด้วยนะครับ ไปที่ Player แล้วก็มาที่ กด love นะ ถ้าใครอยาก จะเปลี่ยน skin เป็นมนุษย์หมูหมีนะ Model Changer กดค้างไว้ ให้เรามาที่ Custom Input นะ ให้เราวางชื่อนี้ลงไปนะ Box มีขีดค่าแล้วก็ DAN นะ นี่เราสามารถเป็นมนุษย์หมูหมีได้ครับตอนนี้ ซึ่ง ก็เขาทำดีไซน์มาโคตรน่ากลัวเลย มีปีก มีเขาด้วย ตัวอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเป็นคนธรรมดาก่อน เป็นอาเธอร์นะครับ ต่อไปวิธีการเสกมันขึ้นมานะครับ ก็มาที่ spawner นะครับ <coughs> เพชร มาที่ custom input เหมือนเดิมนะครับ บางครั้งมันก็กดติด บางครั้งก็กดไม่ติดนะครับ ลองทำหลายๆรอบดูนะครับ นี่นะครับ ไอ้มนุษย์หมูหมีก็จะ spawn แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ปรับให้คุยกับมันนะครับ นายทำลายฉันหรือเปล่า ถ้ามันเห็นเรามันก็จะตีเรานะครับทำลายเรา มันก็ต่อย ยิงได้ไหม ยิงแม่งตายซะ ก็คือมันจะทำร้ายเราตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าเราไปอยู่ข้างหน้ามัน เดี๋ยวเก็บปืนแบบ ผมลืมไปตั้งค่า spawner เพชรแล้วก็ไปที่ spawner setting นะ ให้มีการคุยกับมันได้ครับ ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้ครับ เราสามารถทำให้มันเป็นบอดี้การ์ดเราก็ได้นะครับ อันนี้คือบอดี้การ์ดของเรานะ เพชร Data ก็เข้าไปตั้งค่ามันได้นะ ก็สามารถฟื้นคืนชีพมันได้นะ ไปที่ รีวายนะ มันก็จะฟื้นคืนชีพ มันก็จะมาตีเรานะครับ ก็สามารถ ทำอะไรต่างๆให้มันได้นะครับ Copy ได้มี2ตัวละ โดนลุมแน่ <laughs> คือโคตรน่ากลัวถ้าอยู่อย่างนี้ตอนกลางคืนน่ะ อย่าทำอะไรฉัน เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้มันเป็นบอดี้การ์ดนะครับ ให้มันตีกันเองอะ มนุษย์หมูหมีปะทะมนุษย์หมูหมี ใส่กันใส่กัน <laughs> มนุษย์หมูหมีเตียน โคตรเท่ นี่มันใช่เกม Red Dead ไหมวะหรือเกมปีศาจกันแน่เนี่ย <laughs> มาเลยใครจะชนะ อยากรู้จริงๆเลย เอาละครับศึกระหว่างมนุษย์หมูหมี สายพันธุ์เดียวกันนะครับ เอาถีบ การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับ มาเลยมาเลย <laughs> ถ้าเราสปอนตอนกลางวันมันอาจจะ ไม่ค่อยเกิดนะครับ อาจจะต้องสปอนตอนกลางคืนนะ เอาละ ดีกันเข้าไป เมื่อไหร่มันจะชนะวะเนี่ย ใครจะชนะ สูสีกันมากเลย คือเลือดมันเยอะนะครับ ไอ้มนุษย์หมูหมีเลือด 1,200 เดี๋ยวผมไปเช็คดูนะ มันจะน่ากลัวกว่านี้ถ้าผมปรับให้มันตัวใหญ่กว่านี้นะครับ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรจะขนานนามมากไปกว่าครับว่ามนุษย์หมูหมีนะครับ ที่มีหาง โดโดออกมา <laughs> มันก็สู้กันไม่เสร็จเราจะต้องช่วยพวกเขานะครับ โดยการ ใช้ปืนแม่ง โอ้ยใช้เมาส์ผสมด้วยดีกว่า ล้มละล้มละ ยิงแม่งเลย โดนไปหลายหมัดก็น่าจะตายได้อยู่นะครับ รู้ซิมันจะได้อะไร เรียบร้อยได้หนังนะครับ หนังของหมูป่าจะไปไหนไอ้บริการดกูไปไหนล่ะ เอา ไปซะละ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะปกติมันจะตามเรานะครับ ไปไหนมึง follow กูดิ ไม่ติดตามฉันเลยพวก ก็ปล่อยมันไปนะ ช่างมันเถอะก็ประมาณนี้นะสำหรับ ม็อดมนุษย์หมูหมีนะครับ ที่ จะเรียกว่าม็อดได้ไหม เอานี่ไงตามมาละ อะไรของนายเนี่ยนายว่าจะไปนายคิดถึงฉันเหรอมนุษย์หมูหมี ก็ประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย